สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานขับรถขนส่งนะคะ รายได้เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยจ้า บริษัทบางกอกปทุมแทรกเตอร์จำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานขับรถขนส่งนะคะ โดยเป็นงานประจำค่ะ รับจำนวน สอง ตำแหน่ง ปฏิบัติงานที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ มาดูที่หน้าที่ความรับผิดชอบของพนักงานขับรถขนส่งกันค่ะ มีหน้าที่ขับรถขนส่งสินค้าให้กับบริษัทนะคะ โดยต้องรับผิดชอบในเรื่องเวลาการจัดส่งสินค้าตามที่ผู้บังคับบัญชากำหนดไว้ตามแผนงานของแผนกค่ะ รับผิดชอบสินค้าบริษัทระหว่างการจัดส่งนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่ลูกค้ายอมรับสินค้าส่งตามบริษัทขนส่งต่างๆ หรือร้านลูกค้า ดูแลรักษาบำรุงและทำความสะอาดรถขนส่งค่ะ พนักงานขับรถต้องตรวจเซ็นสินค้าที่ขึ้นรถส่งให้ลูกค้าร่วมกับ checker แล้วลงชื่อ การตรวจสอบจำนวนสินค้าร่วมกับ checker ค่ะ พนักงานขับรถต้องรับผิดชอบเอกสารบิลนะคะ ส่งสินค้าแล้วก็ต้องให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้าด้วยค่ะ แล้วก็มีหน้าที่ตรวจสอบเงินจากลูกค้าที่จ่ายค่าสินค้าที่ส่งไปนะคะ และจ่ายเป็นเงินสด ถ้าจำนวนเงินไม่ครบ พนักงานที่เก็บเงินมาต้องรับผิดชอบค่ะ สามารถขึ้นของหรือสินค้าเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ถูกต้องนะคะ การติดต่อประสานงานกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็รับผิดชอบงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา สามารถทำงานล่วงเวลาได้นะคะ ขับรถยนต์ได้ค่ะ แล้วก็มีใบขับขี่รถยนต์ มีใบอนุญาตขับขี่ประเภทสองขึ้นไปนะคะ แล้วก็สามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้ด้วยค่ะ มาดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ เป็นเพศชายนะคะ อายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปีค่ะ วุฒิการศึกษาระดับม หก หรือ ปวส นะคะ มีประสบการณ์ด้านขับรถขนส่งของอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ มีความรู้เรื่องอะไหล่อุปกรณ์ แทรกเตอร์ จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ มีความคล่องตัวสูงค่ะ มีความละเอียดรอบคอบ ตรงต่อเวลา แล้วก็มีความรับผิดชอบสูง มีความอดทน ซื่อสัตย์ รักในการทำงานค่ะ มีทัศนคติที่ดีในการทำงาน แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ มีบุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ รู้จักเส้นทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล และบริษัทขนส่งได้ดีนะคะ สามารถขับรถแล้วก็เดินทางออกต่างจังหวัดได้ค่ะ สามารถทำงานภายใต้ภาวะความกดดันได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้อื่น ทีมเดียวกันได้ดีนะคะ สามารถยกของหนักได้ด้วยค่ะ มาดูทางด้านสวัสดิการที่จะได้รับกันบ้างนะคะ ก็มีประกันสังคมค่ะ ปรับเงินเดือนประจำปีตามผลประกอบการและก็ผลงานนะคะ สวัสดิการโบนัส สอง ครั้งต่อปีค่ะ ตามเงื่อนไขของบริษัท ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พัก ค่าน้ำมันนะคะ บางตำแหน่งค่ะ วันหยุดนักขัตฤกษ์มีไม่น้อยกว่า สิบสาม วันต่อปีนะคะ วันหยุดพิเศษ วันเกิด เงินของขวัญวันเกิด ห้าร้อย บาทค่ะ มีเบี้ยขยัน แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน ต่อเดือน สวัสดิการค่าฌาปนกิจ คู่สมรส บุตร บิดามารดา แล้วก็พนักงานนะคะ สวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ สัมมนาท่องเที่ยวประจำปี งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีนะคะ กิจกรรมกีฬาสีค่ะ เครื่องแบบชุดยูนิฟอร์มนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจตำแหน่งนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่คุณน้ำฝ่ายบุคคลค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง นะคะ บริษัทบางกอกปทุมแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบหกทับสามห้าห้า หมู่ หก ถนนพหลโยธินค่ะ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ